มาหาดทางเหนือนะคะทุกคนของเกาะมายอร์กา มาถึงก็หาที่จอดรถก่อนเลยค่ะ ที่จอดรถหาค่อนข้างยาก
ได้ที่จอดรถไกลมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเดินลงหาด
พาดูบรรยากาศทางตอนใต้ของทะเลที่มายอร์ก้ามาเยอะแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ
วันนี้เปลี่ยนมาดูทางตอนเหนือกันบ้างค่ะ ฝั่งด้านนี้ตรงที่แนนอยู่เขาจะเป็นเขานะคะ แล้วก็เป็นฝั่งโขดหินไม่มีหาดทรายค่ะ จากที่เราจอดรถที่เราหาได้นะคะเดินไปที่หาดทางนู้นค่ะ
โน้นค่ะทุกคนหาดเห็นไหมอยู่ด้านโน้นเราจะเดินไปตรงสุดนั่นแหละ
ประมาณหนึ่งกิโลนะคะทุกคน บรรยากาศดีลมเย็นค่ะทุกคนเดินไปก็ชมข้างทางไป
สีสวยมาก
ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโรงแรมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาของเราก็จะเป็นเป็นทะเลค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ แดดดีเลยทีเดียว แต่ว่าก็ลมค่ะ เหมาะแก่การอาบแดดนะคะ เพราะว่าอาบยังไงก็ไม่ร้อน ถึงหาดแล้วก็ถอดรองเท้าเดินค่ะทุกคนจะง่ายที่สุด เพราะว่าที่ที่เราจะไปก็คือฝั่งโน้นค่ะ เกือบจะสุดหาดเลย ย่านต้นๆหาดคนจะเยอะค่ะ ทั้งลูกเล็กเด็กแดง
วันนี้จัดว่าคนไม่เยอะนะคะที่หาด
ดูค่ะ คลื่นซัดสาหร่ายทะเลขึ้นฝั่ง พอเหยียบเท้าลงไปก็จะนุ่มๆค่ะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเราก็จะขวดน้ำพลาสติกถุงพลาสติกเนาะ เขาจะเอาอุปกรณ์เอาเก้าอี้เอาเตียงนอนแล้วก็ผ้ามาปูกันเป็นแบบ station น่ารักน่ารักกันเองเลยนะคะ มาถึงแล้วก็ได้เวลาอาหารเที่ยงเลยค่ะแนนได้หน่อไม้ฝรั่งสีขาวค่ะทุกคน เป็นแบบที่เขาต้มแล้วก็ใส่โหลไว้ค่ะ รสชาติก็เหมือนหน่อไม้ฝรั่งเขียวบ้านเราเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาจะต้มเปื่อยไปหน่อยวันนี้แนนได้ผัดกะเพราทะเลนะคะ
วัน
แล้วก็หมูทอดที่เหลือ ส่วนนี้ก็คือรถเข็นขายผลไม้ค่ะ มะพร้าวเขาขายแบบไม่เหมือนบ้านเรานะคะ เขาขายที่แก่ๆ ที่เป็นกะลาสีน้ำตาลเลยค่ะ ถ้ามีคนซื้อเขาก็ผ่าแล้วก็แทะเนื้อให้ค่ะ แคะแคะเนื้อให้ไปทานทั้งแก่ๆแบบนั้นเลย น้ำทะเลที่นี่ก็คือสีสวยมากค่ะ มีทั้งสีน้ำเงินและก็สีออก เขียวๆ turquoise ค่ะ
I will order one beer with
ตอนนี้เรามาที่ท่าเรืออีกหนึ่งท่าเรือค่ะ ทางเหนือของมายอร์กานะคะ
Cala Ratjada.
คาละกราเทียดา
หลังจากไม่อยากอาบแดดแล้วค่ะ เราก็ขับรถมาที่ท่าเรือค่ะทุกคน ก็ในเมืองนี้แหละอยู่อีกคนละฝั่งค่ะ เมืองนี้เขาเป็นเมืองท่องเที่ยวติดทะเลค่ะ ย่านท่าเรือตรงนี้ก็คือร้านอาหารเยอะมากๆ ยิ่งตอนเย็นๆค่ะ นักท่องเที่ยวจะออกมาเดินกันเยอะเลย วันนี้เราแวะทานอาหารเย็นก่อนกลับบ้านนะคะใช้เวลาในการเดินทางจากทางใต้ที่แนนอยู่มาที่นี่ก็หนึ่งชั่วโมงค่ะ หาดทางนี้น่าเดินนะคะทุกคน มีทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านแหล่งช้อปปิ้งให้เดินค่ะ